สวัสดีค่ะ ขนมเข่งสีทอง แป้งนุ่มๆ ไส้อร่อยๆนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียม แอดมินขึ้นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมอัตราส่วนค่ะ ก็จะมีถั่ว ที่เรานึ่งแล้วนำไปบดนะคะ มีกระเทียม มีน้ำตาลมะพร้าว มีน้ำตาลทราย มีน้ำมัน มีเกลือ แล้วก็มีพริกไทย แล้วก็มีน้ำสะอาดค่ะ เราจะเริ่มจากการทำไส้ก่อนนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมเหลืองดีนะคะ พอกระเทียมเหลืองแล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลทั้งสองชนิดเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกไทย ใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำ ผัดให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลายดีแล้ว เราก็ใส่ถั่วที่เรา บดไว้นะคะ ใส่ลงไป ผัด ให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ จน ไม่ติดกระทะ ลักษณะแบบนี้ใกล้จะได้แล้วค่ะ ก็ผัดต่อไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายผัดต่อค่ะ ผัดให้เนียนเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้ได้แล้วค่ะ เราก็พักไว้นะคะ ต่อไปเราจะไปทำส่วนของแป้งนะคะ อัตราส่วนและแป้งแอดมินขึ้นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เราจะนำมะพร้าวไปนึ่ง 5 นาทีก่อนนะคะ จากนั้นก็นึ่ง ฟักทองให้สุกค่ะ แล้วก็นำแป้งใส่ลงไปในกระมังคลุกเคล้าด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ส่วนผสมของแป้งที่ให้ไปนะคะ จากนั้นเราก็นำฟักทองที่เรานึ่ง สุกใหม่ๆร้อนๆใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้ฟักทองมันเข้ากันกับ แป้งนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ทยอยใส่ กะทิลงไปค่ะ นวดไปเรื่อยๆ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แป้งมันไม่แตกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรานำไปกรองค่ะ เรากรองรอบแรกเราก็จะค่อยๆเขี่ย ให้แป้งมันลงไปข้างล่างให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ค่อยๆ ตะล่อมตะล่อมแบบนี้ค่ะ พอแป้งมันลงไปหมดแล้ว เราก็จะกรองอีกรอบนึงเพื่อให้ แป้งของเราเนียนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมะพร้าวที่เรานึ่งเมื่อกี้ใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะไปเตรียมใบตองนะคะ ใบตองของเรา เราจะ ตัดความกว้างประมาณ 18 เซนนะคะ แล้วก็ใช้ ถ้วยแบบนี้ค่ะ กว้าง 13 เซนนะคะ คว่ำลงไปแล้วก็เอามีดกรีดให้เป็นวงกลมนะคะ จากนั้นเราก็จะเอา ใบตองมาประกบกันค่ะ เราจะเอาด้านสีเขียวออกนะคะ จากนั้นก็พับ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ไม้กลัดก็ได้ หรือจะใช้ ลูกแม็กก็ได้ค่ะ กลัด ก็จะได้ออกมาเป็นกระทงไซส์เล็กนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งที่เราทำไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ จากนั้นนำไปนึ่งนะคะ ใช้เวลานึ่ง 25 นาทีค่ะ นำออกมานะคะ แป้งของเรานุ่มมากๆเลย ลองไปทำกันดูค่ะ